พี่น้องชาวราศีมังกรครับ ในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีเดเวิร์นนะครับ มีโอกาส มีองค์ประกอบของความสำเร็จของความมั่นคงของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีรุ่งเรืองเรื่องงานเงินความรักทิศทางชีวิตดีมากนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ก็ผ่านมาแป๊บๆนี่จะเข้าเดือน มีนาคมแล้วนะครับ ก็เป็นการพยากรณ์บอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของดวงชะตาชีวิตนะครับ และก็ขอบอกกันว่าเป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่หมอฮักได้บอกทุกครั้งในการพยากรณ์นะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาคัดสรรเอากลั่นกรองเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดู หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมังกร คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็มีบางแห่งบางที่ก็อาจจะบอกเวลาบอกวันเกิดไม่ตรงกันเท่าไหร่นักนะครับ คลาดเคลื่อนกันอยู่บ้างก็พี่น้องที่เข้ามาดูก็อนุมานเอานะครับ ว่าใกล้เคียงตรงนี้ชอบตรงนี้ก็เลือกเอานะครับ เพราะว่าเป็นการดูกันในวงกว้างๆหรือว่าท่านที่ผูกดวง เป็นลัคนาราศีมังกรก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของพี่น้องชาวราศีมังกร ในเดือนมีนาคมมีอะไรบ้างเกิดขึ้นนะครับ เรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ พี่น้องชาวราศีมังกรครับ การงานจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากหนึ่งไม้เท้านะครับ หนึ่งไม้เท้าคือโอกาสที่ดี ในการเริ่มต้นในเรื่องของอาชีพการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำสมัครงานไว้สอบเพื่อที่จะรอรับการบรรจุเข้าทำงานหรือไม่ก็เป็นการเรียนต่อ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เปิดสำหรับชาวราศีมังกรนะครับท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือไม่ก็อาจจะมุ่งไปที่การทำธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การรับจ็อบรับงานต่างๆเข้ามาทำแล้วดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นการเริ่มต้นเป็นการจุดประกายความหวังเป็นการที่เราจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทำในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นอัศวิน อัศวินเหรียญนะครับนี่คืองานกับเงินมาพร้อมกันนะครับ มีโอกาสดีในเรื่องของการงานมีโอกาสดีในเรื่องของการที่จะมีผลประกอบการที่ดีในเรื่องของรายได้นะครับใครที่กำลังรอคอยเงินทุน ในการที่จะเอามาทำธุรกิจในการที่จะมาขยายงานต่อนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับเติมเต็มเข้ามาสร้างอาชีพได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับอัศวิน เหรียญก็ต้องวางแผนให้รอบคอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการจัดการบริหารต่างๆนะครับขอให้ชัดเจนถูกต้องและก็รอบคอบนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับอาขยับมาเติมเต็มความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของวงจรชีวิตด้วยนะครับนอกเหนือจากงานดีขึ้นงานที่ทำอยู่แล้วเป็นผู้บริหารเป็นผู้ที่ดูแลองค์กรหน่วยงานต่างๆมีธุรกิจของตัวเองเติบโตมั่นคงนะครับรวมทั้งผลประกอบการในเรื่องของรายได้กำไรมีอนาคตที่สดใสมีความมั่นคงต่อไปชีวิตช่วงนี้ของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับจะมีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการงานการเงินด้วยเพราะว่าโอกาสดีเรื่องของการเงินเติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับรวมทั้งโอกาสของความสมบูรณ์ด้านอื่นๆก็จะตามเข้ามานะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมังกรมีสถานะการเงินเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นหกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาสดี โอกาสดีในเรื่องของการเงินที่พี่น้องชาวราศีมังกรจะได้รับเงินในส่วนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ในส่วนที่ท่านคาดว่าจะสูญเสียเสียหาย หรือว่าในส่วนที่ท่านขาดทุนท่านคิดไว้ว่าอย่างนี้คงต้องเสียไปแล้วนะครับแต่ว่าหกถ้วยคือโอกาสดี ในการที่ท่านจะสามารถเข้าไปแก้ไขเข้าไปจัดการแล้วก็ได้รับโอกาสตรงนั้นด้วยนะครับมีเงินหมุนเข้ามาจากส่วนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะครับไม่ว่าจะเป็น รายได้ที่อาจจะคิดว่าสูญเสียไปแล้วนานๆนะครับอันนี้บางทีอาจจะแทงบัญชีศูนย์ไปแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมานะครับมีงานเข้ามามีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น The World นะครับนี่เป็นบรรยากาศโอกาสความสดใสสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงินนะครับแน่นอนที่สุด The World คือโอกาสที่จะเชื่อมโยงไปถึงส่วนอื่นๆด้วยงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมความรักสุดยอดประมาณนี้นะครับคือการพลิกโอกาสได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับมีความสำเร็จมีความสมบูรณ์มั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินเป็นแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญคือรายได้ที่มาจากอาชีพพิเศษ อาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับเป็นอาชีพสำรองได้นะครับอันนี้เป็นที่มาของรายได้ที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับท่านจะมีส่วนนี้เข้ามาเติมเต็มทำให้การเงินของชาวราศีมังกรมีความมั่นคงมากๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัว มีอะไรที่น่าสนใจมีเหตุการณ์มีสถานการณ์อะไรขึ้นมาบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสเตรงนะครับสเตรงคือความเข้มแข็งนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับต้องเข้มแข็งต้องหนักแน่นต้องอาศัยสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ ในการที่จะพยุงสถานะของครอบครัวในการที่จะแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆภายในครอบครัวนะครับอันนี้อาจจะมีที่มาบางเรื่องบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวยังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญ พี่น้องชาวราศีมังกรที่เป็นสุภาพสตรี เข้มแข็งนะครับเข้มแข็งใจเด็ดใจเพชร พร้อมที่จะจัดการปัญหาพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับนี่คือจุดเด่นจุดสำคัญในการที่จะรักษาสถานภาพของครอบครัวให้คงอยู่ให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชาถ้วยนี่ก็เป็น โอกาสนะครับเป็นบรรยากาศแม้ว่าสภาพจิตใจบางทีก็อาจจะ มีปัญหาบ้างหดหู่เศร้าหมองหรือว่าเจออุปสรรคในเรื่องของความคิดในเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตความรักด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ยังมีส่วนที่จะช่วยให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคให้ท่านได้พบกับความมั่นคงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับต้องใจเย็นๆในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับความรักและครอบครัวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับลูกหลานบริวารยังเป็นสายใยของความรักของครอบครัวที่เด่นเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่มีส่วนที่จะต้องดูแลลูกหลานลูกน้องบริวารของท่านเพื่อให้เกิดอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นส่วนที่เติมเต็มเข้ามาในสถานะจิตใจให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคทิศทางการแก้ไขปัญหาต่างๆของชาวราศีมังกรว่าจะเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นสีไม้เท้านะครับงานนะครับอาทิศทางของการงานภาพรวมๆของการงานคือสี่ไม้เท้ามีโอกาสในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่การสมัครงานการสอบแข่งขันการสมัครเพื่อที่เราจะไปสัมภาษณ์งานใหม่ๆมีโอกาสดีที่พี่น้องชาวราศีมังกรจะได้งานทำนะครับมีโอกาสดีที่ท่านจะได้เรียนต่อในส่วนที่ในสถานที่ที่ดีนะครับมีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้เริ่มต้นสานต่อและก็สร้างอาชีพการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสในการที่ท่านจะได้สร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้มีผลประกอบการที่ดีมีการลงทุนใหม่ๆมีการเจรจาการตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินก็จะตามเข้ามาผลประกอบการดีเยี่ยมนะครับความรักก็มีโอกาสในการที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่รอคอยความรักก็จะค่อยๆเริ่มต้นทำความรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็พัฒนาเป็นความรักที่มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบ เหรียญนะครับสิบเหรียญคือโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับการงานการเงินความรักดีเยี่ยมนะครับการงานก็มีการวางแผนที่ดีมีการจัดการมีการบริหาร ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นมานะครับเราอาจจะลองผิดลองถูกมาพอสมควรแล้วช่วงนี้นะครับเข้าใจแนวทางชีวิตแนวทางของการทำงานเติบโตมั่นคงต่อไปผลประกอบการกำไรดีเยี่ยมมีเงินเข้ามาตลอดในช่วงเดือนมกราคมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับคือจะมีรายได้มีรายรับมีกำไรมีผลเป็นที่น่าพอใจแล้วก็จะมีการลงทุนมีการวางแผนจัดการที่ดีขึ้นรวมทั้งสิ่งที่เราเรียกว่าครอบครัวความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ว่าแผนงานต่างๆความเข้าใจที่ดีต่อกันก็จะมีบางครอบครัวก็จะมีทายาทมีลูกหลานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสร้างความมั่นคงที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับลูกน้องลูกหลานบริวาร มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาวราศีมังกรเกิดความมั่นคงต่อไปเกิดคุณค่าและความหมายชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสร้างงานสร้างอาชีพให้คนที่ท่านรักให้ข้อแนะนำหรือว่าปลูกฝังสิ่งที่ดีๆนะครับเป็นการเชื่อมโยงถึงชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมายเกี่ยวกับคนที่ท่านรักด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับพี่น้องชาวราศีมังกรนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับมากันครบนะครับทั้งเด็กถือเหรียญเด็กถือไม้เท้าเด็กถือดาบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารยังเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีมังกรเกิดความมั่นคงต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับประคับประคองสร้างอาชีพช่วยเหลือเกื้อกูลให้ข้อแนะนำแนวทางคนที่ท่านรักและห่วงใยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในแนวทางทิศทางชีวิตที่มีความหมายไม่น้อยเหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือน มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเส้นทางของการงานมีความมั่นคงการเติบโตเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่รอคอยงานจะมีโอกาสได้งานทำคนที่ต้องการสมัครเรียนต่อสอบสัมภาษณ์อะไรต่างๆจะมีผลในทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งคนที่ต้องการจะทำงานอาชีพส่วนตัวท่านก็มีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับมีผลประกอบการที่ดีที่น่าพอใจมีกำไรมีการจัดการการบริหารการวางแผนที่ดีเยี่ยมเพื่อส่งให้เกิดความมั่นคงในอาชีพของการงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับส่วนโอกาสของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้คือมีเงินเข้ามาตลอดนะครับคนที่ทำงานคนที่มีกิจการก็จะมีผลประกอบการมีกำไรมีรายได้เกิดความมั่นคงต่อไปรวมทั้งรายได้ที่มาจากอาชีพอิสระอาชีพเสริมก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับบางคนก็จะมีหลายอาชีพที่หลากหลายที่มาของการเงินก็จะหลายทางขึ้นมาด้วยนะครับเกิดความมั่นคงที่ดีมากๆพลิกวิกฤตทางด้านของการเงินได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับแม้ว่าท่านจะมีอุปสรรคในบางเรื่องเรื่องความคิดเรื่องความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นปัญหาแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ทิศทางแนวทางของดวงในช่วงนี้เรื่องของครอบครัวยังมีความสำคัญยังมีความหมายที่ดีเยี่ยมนะครับท่านจะหันกลับมาเข้าใจกันปรับความเข้าใจที่ดีต่อกันได้นะครับมีลูกมีหลานมีลูกน้องมีบริวารมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นสายใยของความรักที่แนบแน่นต่อไปนะครับส่วนโอกาสทิศทางหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับบรรยากาศต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรการงานการเงินความรักทุกอย่างเริ่มที่จะหมุนเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่ดีๆเป็นช่วงเวลาของเขาเรียกว่าขาขึ้นนะครับคิดทำอะไรวางแผนอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะครับก็ขอให้คำพยากรณ์นี้เป็นแนวทางเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับสำหรับคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจไม่ต้องสิ้นหวังนะครับดวงยังดีดวงยังมีโอกาสของความสำเร็จของความมั่นคงนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านทุกคนนะครับจงได้รับแต่ความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงรุ่งเรืองการงานการเงินความรักขอให้ดีดีเยี่ยมดีตลอดไปนะครับและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ